คนไทยเรานะมีความเชื่อว่าการสร้างพระพุทธรูป เป็นบุญอย่างยิ่ง สร้างพระพุทธรูปนี้ หมายถึง การมีส่วนในการ สร้าง เช่น บริจาคเงินนะ เพื่อการเทการหล่อพระพุทธรูป หรือไม่ก็ ไปเช่ามาเลยนะ เราก็เรียกว่าเป็นการสร้างพระพุทธรูป แต่ที่จริงเนี่ยมันมีการสร้างพระพุทธรูปอีกอย่างหนึ่งนะซึ่ง มีอานิสงส์มากกว่าที่พูดมา นั่นก็คือการลงมือเลยนะ ลงมือปั้นพระพุทธรูปเลย อันนี้เราเป็นการสร้างจริงๆนะ ไม่ใช่ บริจาคเงินเพื่อสมทบทุนในการหล่อพระพุทธรูป หรือว่าไปซื้อมาจากร้านสังฆทานหรือสังฆภัณฑ์แถวเสาชิงช้า การลงมือสร้างพระพุทธรูปคือปั้นตั้งแต่เป็นดินเลยนี่ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมนะ มีคนหลายคนไปเรียนมา เพื่อนมาหลายคนก็ไปเรียนปั้นพระพุทธรูป แล้วเขาก็ พบว่ามัน ไม่ต่างจากการฝึกสมาธิเลย เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่ง ดีกว่าการสวดมนต์นี่นะ สวดมนต์นี่นะส่วนใหญ่สวดปากก็ว่าไป แต่ใจไม่รู้ไปไหน เพราะว่าท่องได้พอท่องได้นี่ปากก็ว่าไป อรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ย ใจบางทีก็ไปนึกถึงลูกไปนึกถึงงาน นึกถึงลูกก็ห่วงลูกนึกถึงงานก็หนักใจ หรือบางทีก็นึกถึง ของที่อยากได้ที่ไปเห็นในห้าง เกิดความโลภขึ้นมา ปากว่าไปแต่ใจไม่ค่อยเป็นบุญเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า สร้างพระเนี่ย มือก็ปั้นไป ใจจะลอยก็ยากนะ ใจก็ต้องอยู่กับ พระพุทธรูปหรือว่าดินที่กำลังปั้นแต่ง ต้องมีสมาธิ แต่ถ้าว่าไม่มีสมาธิ มันก็ปั้นผิดหรือว่า แต่งดินเนี่ยไม่เป็นรูปเท่าไหร่ แค่จะขึ้นรูปนี่ก็ยากเลย นั้นพอได้ทำไป ใจก็เริ่มมีสมาธิ สวดมนต์นี่ ส่วนใหญ่สวดครึ่งชั่วโมง แต่ ปั้นพระพุทธรูปนี่ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง เป็นวันแล้วก็ทำหลายวันด้วย พอทำเสร็จก็เกิดความอิ่มเอิบเพราะว่าเห็นพระพุทธรูป ปรากฏ เป็นเนื้อเป็นตัวต่อหน้าต่อตา ยิ่ง ปั้นด้วยใจที่เป็นสมาธินะพระพุทธรูปก็จะงามพระพักตร์ก็จะอิ่มเอิบ เกิดปิติขึ้นมาอีก ก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะปั้นพระพุทธรูปมาถวาย ที่ภูหลง พระพุทธรูปประมาณสัก6 นิ้ว พระพุทธรูปนี่พระพักตร์ก็อิ่มเอิบ ยังไม่นึกว่าจะเกิดจาก นักปั้นสมัครเล่น ไม่ใช่นักปั้นอาชีพ ตอนนี้ก็มีโครงการนะ เอา เรียกว่าชวนให้ คนในคุกเนี่ย ปั้นพระพุทธรูป นะก็ตั้งชื่อโครงการว่าปั้นดินให้เป็นบุญ ปั้นดินให้เป็นบุญเอาโครงการนี้เข้าไปในคุก ให้นักโทษเด็ดขาดได้ ปั้นพระพุทธรูปขึ้นมา นักโทษเด็ดขาดคือนักโทษที่เขาตัดสินแล้ว ซึ่งก็จะเลือกเอาเฉพาะนักโทษที่อุกฉกรรจ์เช่นโดน ตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต บางคนอาจจะโดนประหารแต่ว่าลดโทษเหลือประหารลดโทษจำคุกตลอดชีวิต หลายคนเนี่ยก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจ เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจเพราะว่า ไอ้ตอนอยู่ในคุกเนี่ยยิ่งถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับหมดอนาคตเลย ตื่นขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยบางทีไม่อยากจะตื่นนะเพราะมันรู้สึกว่า ชีวิตนี้มันหมดหวังแล้ว เมื่อวานทุกอย่างไรวันนี้ก็ทุกอย่างนั้น แต่หลายคนเนี่ยเขาบอกเลยพอเขาได้ปั้นได้มีโอกาสปั้นพระพุทธรูป ซึ่งใช้เวลาหลายเดือนนะ ก็ตื่นขึ้นมาอย่างมีความหวังตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น ว่าวันนี้จะได้ปั้นพระพุทธรูปแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเวลาปั้นแล้วเนี่ยเขามีความสุข จิตใจที่มันเคยนึกถึง ความผิด ความชั่วร้ายที่เคยประกอบ หรือว่านึกถึงความทุกข์ยาก ในระหว่างอยู่ในคุกเพราะว่า สภาพชีวิตในคุกนี่มันก็ ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่นะ แออัดลำบากร้อน นะอาหารก็ไม่ค่อยดีและต้องเจอภัยคุกคาม จากขาใหญ่นะบางทีก็มีนะ แม้แต่ในคุกนี่ ยาบ้านี่มันก็แพร่เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างนอกจะเป็นยังไงข้างในมันก็ จะยิ่งกว่าด้วยซ้ำ หลายคนก็อึดอัดหลายคนก็ทรมานยิ่งไปนึกถึงลูกนึกถึงเมียนึกถึงพ่อแม่ที่ อยู่ข้างนอก พ่อกำลังป่วย แม่ก็ไม่สบายจิตใจก็รุ่มร้อน จะช่วยอะไรก็ช่วยไม่ได้เพราะตัวอยู่ในคุก แต่พอได้ปั้นพระเนี่ยนะ ใจก็ต้องวางเรื่อง ที่ทำให้ร้อนใจ เนี่ยจะโกรธใครมาจะหงุดหงิดเรื่องใดมันวางเลยนะ เพราะใจจดจ่ออยู่กับ พระพุทธรูปที่กำลังปั้น หลายคนปั้นแล้วจิตใจก็รู้สึกสงบ แล้วมันยิ่งกว่าการนั่งสมาธินะเพราะว่านั่งสมาธิเนี่ย จิตเนี่ยกำหนดอยู่กับลมหายใจ หรืออยู่กับท้องพองยุบหรือว่าอยู่กับมือที่เคลื่อน อันนี้มันเป็นอารมณ์กลางๆอารมณ์กลางๆหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว แต่พอปั้นไว้เนี่ยจิตมันต้องกำหนดอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศลพระพุทธรูปนี่ก็เป็นตัวแทนของ คุณงามความดี แต่คนที่ทำชั่วมาเนี่ยถ้าจิตใจจดจ่ออยู่กับ พระพุทธรูป จะไม่ใช่แค่นั่งดูนั่งมองแต่ว่าลงมือปั้นแต่งด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคือจิตใจเป็นกุศล เพราะว่า นอกจากใจมันไม่ได้คิดเรื่อง ชั่วร้ายหรือเรื่องที่เจ็บปวด ใจยังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล เป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีแห่งความเมตตากรุณา ผ่องแผ้วสะอาดบริสุทธิ์ จิตใจก็พลอยสะอาดบริสุทธิ์นะผ่องแผ้วด้วย ยิ่งปั้นพระเนี่ยยิ่งดึงเอาความดีงามมาจากใจ หลายคนก็สำนึกบาป รู้สึกสำนึกบาปที่ตัวเองทำ แล้วคนทราบว่าคนที่ในคุกเนี่ยจำนวนไม่น้อย ออกมาแล้วก็กลับมาอีกนะเพราะว่าไม่ได้เข็ดหลาบหรือว่าไม่ได้สำนึกถึงความผิดที่ตัวเองทำแต่ว่านักโทษหลายคนเนี่ยก็บอกเลย ก็รู้สึกเลยว่า พอนึกถึงความดี นึกถึงคำสอนของพ่อของแม่ของยาย และทำให้ อยากจะทำความดี คนเราเนี่ยเวลามันทำชั่วมากๆแล้วถูกลงโทษเนี่ย นอกจากไม่มีความสำนึกหรือความเกียจหลาจบางที มันอยากจะทำชั่วมันเป็นการประชดโลก ประชดสังคมประชดชะตากรรม แต่คนที่เขาได้ ปั้นพระเนี่ยจิตใจก็เหมือนกับว่าได้รับการขัดเกลา มือก็ปั้นแต่งพระพุทธรูป ส่วนกุศล ธรรมมันก็ปั้นแต่งจิตใจให้งดงาม กุศลธรรมมาจากไหนก็มาจากการที่ได้เพ่งพินิจพิจารณาพระพุทธรูป ทำให้จิตใจสะอาด สงบ หลายคนเนี่ยพอรู้สึกเลยว่ามีความสุขขึ้น แล้วก็ มีความภาคภูมิใจ พอรูปเสร็จแล้วก็นำไปมอบให้กับวัดให้ไปมอบกับโรงพยาบาล ก็รู้สึกว่าได้ทำบุญ ได้มีส่วนชดเชยลบล้างความผิดที่ได้ทำเอาไว้ คนเราทำผิดแล้วเนี่ย บางครั้งความผิดมันก็ ทิ่มแทงจิตใจนะ อยากจะทำดีแต่มันทำดีไม่ได้แต่พอรู้สึกว่าได้มีส่วนชดเชยลบล้างความผิดบ้าง มันก็มีแรงที่อยากจะทำความดี อันนี้ก็เป็นโครงการนะที่ ช่วยเปลี่ยนจิตใจคนในคุกได้มากเลย เป็นโครงการที่ เกิดจาก เรื่องโครงการกำลังใจของ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากับพระอาจารย์วัติกา ที่แรกคนก็ไม่ค่อยศรัทธานะมันจะช่วยอะไรคนคุกได้นะแต่พอทำไปแล้วคนคุกก็เปลี่ยน ที่จริงแล้วแต่คนคุกเลยนะพวกเราเนี่ยถ้าได้ลองทำดูมันก็ จิตใจก็จะผ่องแผ้ว เบิกบานสงบ แล้วก็สะอาด แล้วก็ยังสว่างเลย ตอนนี้ก็เลยมีคนเนี่ยนะ เรียกว่ารับสมัครนะไปขอเรียนการปั้นพระ ใช้เวลาหลายวันนะเป็นเดือน ทำวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ปั้นแต่งจิตใจให้งดงาม อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ สร้างกุศลธรรมขึ้นมาในจิตใจโดยอาศัยสิ่งที่เป็นกุศโลบาย เราก็ มาเล่าเรื่องพวกนี้นะเตรียมกลับเตรียมรับของ อิชิตังปฏิทังตุมังขอให้
ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะ สมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติลโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้ตามมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพ dharmma นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ